สวัสดีครับ ผมชื่อสุวัสด์ครับ ปัจจุบันนะครับอายุ ห้าสิบห้า ปี ผมเป็นเบาหวานน่ะชนิดสองมา สิบ ปีแล้ว ก่อนหน้านี้น้ำตาลในเลือดของผมน่ะสูงมากตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อเดซิลิตร ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เลยครับ บางครั้งเนี่ยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยไปหาหมอ หมอบอกว่าโรคนี้ต้องทานยาเยอะ คือแป้งก็กินไม่ได้ ไขมันน้ำตาลก็ต้องงด เป็นเพื่อนกับยาไปตลอดเลยครับ ห้ามหยุดนะครับ กินทั้งชีวิตเลย ผมยังกลัวว่าโรคจะเปลี่ยนไป มันจะเป็นแบบโรคแทรกซ้อนรุนแรงนะครับ เลยปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอเป็นอย่างดีครับ เพียงชั่วครู่นะครับ น้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้นอีก กระทั่งมีน้ำตาลเนี่ยในเลือดสูง ต้องเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล สุขภาพเนี่ยก็แย่ลงเรื่อยๆ เมื่อสุขภาพผมเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆอ่ะก็กังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวาน นี่น่ากลัว รู้สึกเลยนะครับว่าเสี่ยงเนี่ยที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนสูงมากจริงๆเลยครับ น้ำตาลในเลือดเนี่ยอันตรายนะครับ โรคแทรกซ้อนเนี่ยยิ่งอันตรายมากกว่าครับ อาการหนักถึงขั้นที่เส้นเลือดในสมองเนี่ยตีบ ผมอยู่ด้วยความกลัว วิตกกังวลทุกวัน ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเลยครับ หากเบาหวานเนี่ยไม่ดีขึ้น ร้ายสุดของการเป็นโรคเบาหวานน่ะคือจะรอดจากการกินยาไม่ได้ยังไง ทุกครั้งเนี่ยที่กินยาผมต้องกินยาเป็นกำๆเลยนะครับ แต่ผมก็มีประวัติที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับกระเพาะ เวลาผมทานยาเนี่ยเม็ดเยอะๆเนี่ยมันจะแสบร้อนตรงเนี้ยแสบร้อน โอ้ สองสามวันก็ปวดท้องไม่สบาย แต่พอทานยาไม่ยังไม่หมด ก็ต้องพยายามทานต่อไป ทุกครั้งที่กินยามันเหมือนกับการทรมานมากๆเลยครับ เห็นวิดีโอของผู้เชี่ยวชาญแนะนำนมธัญพืชสำหรับโรคเบาหวาน Amesure Diabest นี้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นมธัญพืชชั้นนำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทย ซึ่งช่วยน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ยังช่วยเสริมโภชนาการอีกด้วย เห็นผู้เชี่ยวชาญแนะนำอย่างให้ผลดีเช่นนี้ ผมชอบมันมากครับ ผมเลยโทรเข้าหาที่ศูนย์บริการ เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำเป็นอย่างดี เขาก็ตือรือร้นในการแนะนำมากครับ โดยไม่ล่อลวงให้ผมซื้อ ผมรู้สึกเนี่ยปลอดภัย ดังนั้นผมจึงสั่งคอมโบมา ห้า กล่อง และยังแถมอีก สอง กล่อง รวมเป็น เจ็ด กล่องเลยครับ หลังจากสั่งซื้อเพียง หนึ่งถึงสอง วัน ผมก็ได้รับของ เขาจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ แพ็คของมาอย่างดี ดังนั้นผมจึงไว้วางใจกับผลิตภัณฑ์ Amesure Diabest ตัวนี้มากเลยนะครับ เห็นว่า Amesure Diabest เนี่ยดีมาก ผมเลยทานต่อเนื่องมา สาม เดือนกว่าแล้ว ตอนนี้ระดับน้ำตาลในเลือดผมเนี่ยคงที่เพียง เจ็ดสิบ มิลลิลิตรต่อเดซิลิตร สูงสุด เจ็ดสิบสี่จุดสี่ มิลลิลิตรต่อเดซิลิตร ดัชนี เอช บี เอ แอล อี เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันยอดเยี่ยมมากครับ สุขภาพผมเนี่ยดีขึ้น Amesure Diabest ตัวนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยครับ จะส่งได้รวดเร็วขนาดนี้ ผมยังสามารถลดปริมาณยาเม็ดลงได้อย่างมากเลยครับ ในเวลาไม่กี่เดือน น้ำตาลในเลือดเนี่ยก็ลดลงอย่างคงที่เลยครับ หมอเนี่ยบอกให้หยุดกินยาชั่วคราว ตอนนี้ดีใจเลยนะครับ <laughs> สบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องปวดท้อง ท้องร้อง ปัจจุบันเนี่ยผมดื่ม Amesure Diabest วันละสองแก้ว เช้าและตอนบ่าย บางครั้งก็ดื่มแทนอาหารเช้า เพราะว่าดื่มนมแก้วเนี่ยได้คุณค่าทางอาหาร ไม่รู้สึกว่าหิวหรืออิ่มท้องเหมือนเมื่อก่อนเลยอีกนะครับ Amesure Diabest ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์มากเลยครับ หากผู้ป่วยโรคเบาหวานต้องรับประทานอาหารที่งดเว้นเยอะๆมากๆเนี่ย เพียงแค่ดื่ม Amesure Diabest ก็จะช่วยได้อย่างมากเลยครับ เสริมสร้างสารอาหารให้กับร่างกายได้เต็มที่อย่างเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะอดอาหาร ผมก็ยังมั่นใจนะครับ ในโภชนาการที่ได้รับ สุขภาพของผมเนี่ยก็จะดีขึ้น ผมไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ ที่ชอบที่สุดคือ ผมไม่ต้องงดมากเหมือนเมื่อก่อน กินน้อยสบายตัว และต้องคอยระวังเรื่องอื่นๆอีกนะครับ สบายใจขึ้นมากครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานอีกแล้ว เพราะน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็ไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย <laughs> ผมมีความสุขมากครับ ใครที่เป็นเบาหวานนะครับ ดื่ม Amesure Diabest ดีตัวนี้นะครับ สุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนครับ น้ำตาลในเลือดจะคงที่ไปอีกนาน Amesure Diabest เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเลยครับ